สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพร้อมสายฝน โปรยปลายชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว วันนี้เรามาที่วัดหุบบอนอำเภอศรีราชาค่ะ เป็นวัดที่อยู่บนเนินเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ที่จอดรถนะคะ จอดรถปุ๊บเราก็จะเห็นนี่เลยเพื่อนๆ สะพานญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวยายถ่ายให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยลงมาอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะเพื่อนๆ สวยน่ารักมากเลย สไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ชอบชอบชอบ เก๋ เก๋มาก วัดไทย แล้วก็มีญี่ปุ่นด้วย สวนสวยมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอชมนะ เดี๋ยวขึ้นไป ชมบนวัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับ ลงมาชม สะพานญี่ปุ่นกันเนาะ สวยน่ารักสีแดงสดเชียวป้าย ห้องนงห้องน้ำเก๋ไก่ นี่ค่ะ ซุ้มประตูทางขึ้นไปบน วัดค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย เป็นเนินเขา เป็นเนินขึ้นไปนะคะ อันนี้ฝนเพิ่งหยุด ก็เลยดูเฉอะแฉะชุ่มฉ่ำไปหน่อย แต่ก็สวยนะเพื่อนๆ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ที่นี่ไม่ไกลจากวัดเขาช่องลมนะคะเพื่อนๆ วิวสวยเหมือนกันค่ะ ข้างหน้าก็เป็นโรงทานนะคะเพื่อนๆ ยายว่าจะไปกินอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ เดินเข้าวัดก่อน อยาก จะทำกับเขาเหมือนกันเนี่ยนะ โรงทาน ไม่มีโอกาสสักที นี่คือบริเวณวัดค่ะเพื่อนๆ สวยไหม สวยมากค่ะ ที่นี่เขามีชื่อเรื่องการเจิมมือ เจิมมือเศรษฐีอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นคนมากันเยอะมากเลยเข้าคิว เข้าคิวกันเต็มอยู่อยู่เลยค่ะเนี่ย เขาจะปิดประมาณบ่ายสองยายตังเมมาประมาณบ่ายโมงกว่าค่ะ ใกล้ปิดแล้ว ดูวิวสวยค่ะเพื่อนๆ พญานาคองค์นี้ก็น่าจะยังสร้างอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จดี แต่วิวข้างหลังสวยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ องค์พญานาคยังไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆ ไปดูวิวข้างหลังองค์พญานาคค่ะ วิวไกลๆสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่วิวข้างล่างก็ ร้อนนิดนึงเนาะ <laughs> เป็นธรรมดานะวัดไทยอะเนาะ ก็มีเจดีย์มีโกฐกระดูก เก็บตรงรอบกำแพงวัด แต่วิว สวยมากค่ะ อันนี้ไม่ทราบต้นอะไรเหมือนต้นสับปะรดเลยเพื่อนๆแต่สีสวยมาก ต้นเล็กๆ สลับเขียวชมพูแดงม่วงสวยมากค่ะ แปลกตาดีมากเลย สวยค่ะ อันนี้คือหน้าโบสถ์นะคะเพื่อนๆ หน้าโบสถ์ข้างล่างก็ ประมาณนี้ ข้างๆมีสวนมะพร้าวสวยค่ะ สะอาดตา อันนี้คือพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อก็จะเจิมอยู่ข้างในพระอุโบสถค่ะ มีคนเข้าคิวเยอะมากค่ะ คิวยาวมากเพื่อนๆจ๋า เราไม่ได้เจิมเนาะ เพราะคิวยาวมากแล้ว ก็จะปิดบ่ายสองแล้วด้วย เราก็เลยจะมาลอดถ้ำ ถ้ำนาคา หรืออะไรสักอย่างคือจำไม่ได้อะเพื่อนๆจ๋า จำไม่ได้ว่าเขาเรียกถ้ำอะไร ถ้ำ ถ้ำโภคทรัพย์ ถ้ำ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปสืบมาใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เราก็ต้องลอดตาม ลูกศรที่เขาชี้นะคะ ลอดในถ้ำ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ข้างในก็จะมีนี่ขุมทรัพย์เยอะแยะเลย แก้วแหวนเงินทองเยอะแยะมากมาย ถ้ำนาคา พญานาคเจ้าทรัพย์แห่งเมืองบาดาลค่ะเพื่อนๆจ๋า มีสมบัติเยอะมากเลย ก็เดินวน ตามลูกศรบอกตามคำแนะนำของหลวงพ่อละค่ะ เดินวนไป คนละรอบตามลูกศรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ออกมา ออกมาไหว้พระบูชาพระตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ จัดซุ้มสวยงามไม่ แพ้วัด ต้นมะม่วงที่ผ่านมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสวย จัดซุ้มสวยมากค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะเพื่อนๆจ๋า ตอนเด็กๆเคยทำนะ แต่ลืม ลืมว่ามันชื่ออะไรเนี่ย เนี่ยสองข้างสีสวยสดใสค่ะเพื่อนๆ ใครรู้ก็บอกเนี่ยเด้อ บ่หูอีหลี จำบ่ได้ ดนแล้ว เคยทำตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว เดี๋ยวก็แก่ โอเคค่ะ <laughs> แวะทีละครั้งหน่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า เอาเลิกเอาชัย อย่างเขาว่าแหละเนาะ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว เดี๋ยวก็แก่ละ เที่ยววัดนี่แหละจ้า ไม่เสียตังค์เพื่อนๆจ๋า ไม่เสียค่าผ่านประตูค่ะ ใครๆก็ชอบถามว่าทำไมถึงไปแต่วัด นี่ล่ะค่ะ วัดไม่ต้องเสียตังค์นะคะเพื่อนๆ เราได้ทำบุญด้วย เผลอๆได้วัตถุมงคลมาอีกต่างหาก แล้ววัดเดี๋ยวนี้มีแต่สถานที่ทุกที่ที่ไปวัดทุกที่ที่ไปสวยทุกวัดเลยค่ะเพื่อนๆ วัดเป็นสถานที่ที่ทุกคนไปได้ ไม่เสียตังค์ นอกจากเราจะเออทำบุญมีจิตศรัทธาทำบุญนะคะ อันนี้ยายตังเมชอบมากเลยค่ะเนี่ย โคมไฟทางเดินสีแดงอันเนี้ย สวยเข้ากันกับสะพานญี่ปุ่นเลย ไปดูสะพานญี่ปุ่น สถานีเดินบุญ เอ้ย สถานีเติมบุญ สถานีเติมบุญ วัดหุบบอน วัดไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ดูนี่แหละ ทำไมยายตังเมถึงชอบ เพราะวัดแต่ละที่จะประดับตกแต่งไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ไปอยุธยาก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะ อยุธยาก็เป็นเมืองเก่า เมืองที่ขลังแบบคนโบราณ อันนี้ก็วัดแบบใหม่ แบบคนรุ่นใหม่เนาะ มีสวนหย่อมค่ะเพื่อนๆ ชอบเขาฤาษีวัดนี้มากเลยมันสีเขียวดี ที่อื่นเป็นสีเทาๆเนาะ อันนี้น้ำพุ จัดสวนได้เก๋มากค่ะเพื่อนๆ มีจุดให้เช็คอินให้ถ่ายรูป วัดเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ใครๆก็อยากเข้าค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ดอกไม้มันก็จะหล่นจะอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าโดนฝนว่าฝนตกหนักมากก่อนที่เราจะมาถึงวัดหยุดเฉยเลย ดอกสีม่วงๆเล็กๆเนี่ยสวยมากค่ะ ไม่รู้เรียกดอกอะไรหรอกเนาะ เราก็ถ่ายไปเห็นมันสวยดี นี่เรามาเจอช้างเผือกค่ะเพื่อนๆ ขอรอดหน่อยเถอะ เอาเลิกเอาชัยเอาสิริมงคลค่ะเพื่อนๆ ลอดท้องช้างเผือกด้วยกันค่ะ มีพระพุทธโสธรจำลองอยู่บนหลังช้างเผือกค่ะเพื่อน พุทธโสธรทรงช้างเผือก นี่เป็นสวนหย่อมบอนดำค่ะเพื่อนๆ สวยมากนิดเลย ที่บ้านยายตังเมก็มีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันขึ้นเองค่ะ บอนสีดำเนี่ย ดูเคล้าฤาษีสิ สวยมาก